วันนี้ จะเอา ที่ปอกสารพัดนึกนะคะ five in one หรือว่าอะไร in one ก็ได้แต่ว่ามันทำได้มากกว่าหนึ่งนะคะประหยัดเวลาภายในอันเดียว มาสาธิตกันเลยนะคะ มีดตรงเนี้ยมันสามารถปอก ปอกกล้วยฉาบปอกอะไรก็ได้นะคะเนี่ย เนี่ยมันสามารถปอกได้สองทางนะคะหรือปอกเปลือกผลไม้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้ว อันต่อมานะคะก็คืออันนี้ เนี่ยเราเราก็สามารถปอกปอกได้เลยนะคะ เนี่ยหั่นบางๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วอันนี้คนจะสงสัยไอ้ที่เป็นรูๆเอาไว้ทำอะไร ก็จะฝนขมิ้นหรือฝนอะไรก็ได้นะฝนข่าตะไคร้ฝนอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป อันนี้ เราสามารถ ทำอันนี้ค่ะ เหมือนสับมะละกอ นะคะ เห็นไหมคะสับมะละกอก็ได้ แล้วตัวนี้ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ หรือว่าเป็นลายนี้ก็ได้ อุ้ย อย่างนี้นะคะ ลายนี้ นะคะ หรือ ถ้า เราต้องการ ทำเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ ได้ เราก็สามารถทำรูปต่างๆได้เห็นไหมคะ ตีออก <laughs> ตีออก นะ ชอบอะของเล่นใหม่ <laughs> ชอบมากเลยอะของเล่นใหม่อันเนี้ย ซื้ออยู่ที่ตลาดค่ะ เนี่ยเห็นนะคะ ชอบ หรือถ้าเราจะทำแบบนี้ซึมซึมเจาะลงไปเลย เห็นไหมคะ เราก็จะทำเป็นตัวแบบนี้ได้ เนี่ยเจาะลงไปเลยหนึ่งสองสามแล้วแต่เรานะคะ เนี่ยแล้วเราก็ชึม ขึ้นมา เห็นไหมคะมันก็จะได้หลายอย่างหลายรูปแบบเลย น่าเล่นไหม สนใจก็ไปซื้อเอาเองโลดเดอร์ อยู่ประเทศไหนขายก็จัดไป แต่ที่ชอบสุดก็คืออันเนี้ย เนี่ย ชอบอะ เนี่ยเห็นนะ อ่ะ เลิศ เห็นไหมคะ ใช้ดีมากแล้วก็หั่น สามารถหั่น เนี่ยปกติก็จะใช้แครอทตำนะคะ เนี่ยได้หลายเลย หลายอย่างเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ปอกไปแบบเนี้ย ถลายไป นะคะ ระวังมันบาดมือนะ มันคมมาก เห็นไหมคะ เนี่ย ใช้ได้หลากหลายมากเลย นะคะ เอาล่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ปอกสไลด์ไปมาไปมา ทำกล้วยฉงกล้วยฉาบหรืออะไรก็ได้มันฉาบมันเฉิบนะคะ มันก็จะบางมาก นะคะ เยี่ยมบอกเลยเยี่ยมมาก